ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับอัดนะครับชัญญพัฒน์สำราญใจกับคู่หูมหัศจรรย์นะครับ World Plant สูตรไอออน แล้วก็ World Plant ไคโตซาน ของบริษัท World Class Innovation วันนี้เรามาไกลมากสูงมาก เรามากันที่ สวนส้มแห่งหนึ่ง อยู่ที่ไหนของประเทศไทย เดี๋ยวเราคุยกับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงกันเลยครับ มาเลยครับ ตรงนี้เลยพี่ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดนึง
ผมชื่อศราวุธเลายี่ป่าครับ
พี่ศราวุธเหลายี่ป่า
ครับผม
พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ตำบลไหนจังหวัดไหนยังไงครับอำเภอไหนครับพี่
อ๋อนี่ตำบล ตำบลปามาผ้าครับ
ตำบลปางมาผ้า
ไอ้สุปองครับตำบลสุปอง
ฮะ ศพปอง
ครับสุปองอำเภอปามาปามาผ้า
อำเภอ ปางมาผ้า
จังหวัดแม่ฮ่องสอน
จังหวัดแม่ฮ่องสอนมาปางมาผ้าเลยนะสูง
ครับแล้วหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
หมู่บ้านน้ำลิน
หมู่บ้านน้ำริน
หมู่สี่หมู่สองหมู่สอง
หมู่สองนะครับอันนี้เป็นสวนส้มสายพันธุ์อะไรครับพี่
สายน้ำผึ้งครับ
สายน้ำผึ้ง ส้มสายน้ำผึ้งที่นี่ปลูกกันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยใช่ไหมพี่
ครับ ครับครับปลูกกันเยอะครับ
เยอะมาก
ครับ
แล้วสวนส้มของพี่นี้ตรงนี้มีทั้งหมดกี่ต้นกี่ไร่ยังไงครับพี่
อันนี้มีประมาณห้าไร่
ห้าไร่
ประมาณ สี่ไร่ครับสี่ไร่
ประมาณสี่ไร่
แล้ว
ต้น
ห้าร้อยต้น
ห้าร้อยต้นเป๊ะๆเลย
เป๊ะเลยครับ
ส้มนี่อายุกี่ปีครับพี่
ได้สองปีกับเจ็ดเดือนอยู่ครับ
สองปีเจ็ดเดือน
ครับ
เดี๋ยวสองปีเจ็ดเดือนแต่ลูกมันทำไมมันเยอะอย่างนี้อะพี่
เพราะว่า
ทั้ง
เพราะว่าต้นมันต้นมันโตเร็ว
ต้นมันโตเร็ว
ครับโตเร็วแล้วก็จะปล่อยลูกได้
ปล่อยเลยปล่อยลูกได้
ครับ
เดี๋ยวพี่ไอ้ที่ที่บอกว่าโตเร็วเนี่ยมันโตด้วยอะไรยังไงเหรอพี่ยังไงแบบไหน
ก็ใช้ยาใช้ตัวนี้แหละครับไอ้คู่หูประจาน
ไอ้คู่หูประจันของเนี่ย อ่า
ครับ
ใช้คู่นี้
คู่นี้แหละครับ
พี่ใช้มานานยังครับ
ใช้มาได้ปีหนึ่งแล้วครับครั้งแรกนี่ผมใช้ประมาณเดือนละสามครั้งครับ
ตอนช่วงแรกๆที่มาลองพี่ใช้เดือนหนึ่งนะพี่ใช้สามรอบสามครั้ง
ครับช่วงแรกๆครับ สามรอบครับ
ในการฉีดพ่น
ฉีดพ่นครับ
อ๋อเห็นพี่บอกว่าพี่ศราวุธใช้แค่บางส่วน
ครับ
เพื่อทดลอง
ครับทุกลอง
อ่าแล้วเป็นไงไอ้ส่วนที่ใช้ตอนนั้นที่ทดลองครั้งแรกที่ไปใช้เลยเป็นไงเห็นยังไง
คือ คือเคยใช้ไปแล้วประมาณได้ ประมาณสองอาทิตย์ผมมาดู มาดูแล้วลูกมาแตะเออมาเทียบกัน
มาเทียบกัน
มาเทียบกันกับไอ้ฝั่งที่ใช้กับฝั่งที่ไม่ใช้
อ๋อของพี่เองฝั่งที่ใช้กับฝั่งไม่ใช้มาเทียบลูกกัน
ครับ ครับเทียบลูกกัน
อ่า
ครับ
ในช่วงแรกที่ฉีดเดือนหนึ่งสามครั้ง
ครับช่วงแรก
กับไอ้ ส่วนที่ทดลอง
ครับทดลอง
พอมาเทียบลูกกันปั๊บปรากฏว่า
ต่างกันเลยครับ
ต่างกัน
ต่างกัน
ไอ้ส่วนที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์เป็นไง
ใช้ใช้ของคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยมันจะลูกมันจะเรียบแล้วก็จะโตจะ
ลูกจะโตกว่า
โตกว่า
แล้วก็เรียบเรียบคือผิว
เรียบผิวครับผิว
อ๋อผิวมันดีกว่า
เรียบ ดีกว่า
ไอ้ส่วนที่ไม่ใช้นี่ด้อยกว่าเห็นเห็นเลย
ด้อยกว่ามันจะขลุกขลักนิดหนึ่ง
อ๋อมันคูค่ะ
ครับ
แล้วพี่ทำไงตอนนี้ก็เลย
เลยใช้หมดเลย
ใช้ทั้งหมดเลย
ใช้หมดเลยครับทั้งสวนเลย
ห้าร้อยต้นใช้เริ่มใช้มาหมดเลย
ใช้หมดเลยครับ
อ๋อ
เคยผมมั่นใจแล้วไงครับใช้หมดเลย
อ๋อมั่นใจแล้ว
ครับ
สิ่งที่เห็นตั้งแต่คือเริ่มใช้ครั้งแรกก็คือเห็นได้จากการที่ลูกมันใหญ่แตกต่างกับที่ไม่ได้ใช้
ครับ
ใบดีกว่า
ดีกว่าลูก
อืม
ผิวสวยกว่า
ผิวสวยกว่า
แล้วก็ส้มต้นจะไม่ไม่ไม่ค่อยโทรม
ต้นไม่โทรมใช่ไหมอายุต้นพี่สองปีเจ็ดเดือน
ครับสองปีเจ็ดเดือน ครับครับครับ
นี่ออกลูกให้พี่แบบ เห็นว่าพี่ปีที่แล้วพี่ก็พี่ก็ไว้ลูกเหมือนกันมีมันมีมีลูกออกเหมือนกัน
ไว้ไว้เหมือนกันครับครับมีเหมือนกันแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยจะปล่อยปล่อยไม่เยอะ
อ๋อ ปล่อยไม่เยอะ
ครับปล่อยประมาณให้ติดประมาณต้นแล้วไม่ถึงสองโลสามโล
อืม
เพราะว่าต้นมันเล็กอยู่
ต้นมันยังเล็กอยู่เออมันยังแค่สองปีใช่ไหมอ๋อแต่ตอนปีนี้พอใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยมันเห็นการเจริญเติบโตที่ชัดเจนของต้นต้นส้มเลย
ครับ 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 ครับครับ
ก็เลยกล้าปล่อย
ครับ
เห็นว่าเห็นว่าพี่เนี่ยต้องเด็ดลูกทิ้งอีกเหรอ
ครับเด็ดลูกทิ้งแต่
นี่นี่ขนาดเด็ดลูกทิ้งแล้วนะ
ครับเด็ดทิ้งเยอะเลยผมเด็ดทิ้งต้นต้นละประมาณครึ่งโลน่าจะได้ครับ
เด็ดเด็ดลูกทิ้งต้นละประมาณครึ่งโลเพราะเห็นมันมันจะดกเกินไป
ครับ ดกดกเกินไป
<laughs> นะมันมันเป็นอย่างนี้แล้วโอ้โหพอเห็นดกเกินไปก็มันไงกลัวว่ามันจะไม่สมบูรณ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
ไม่สมบูรณ์กลัวกิ่งหักกลัว
อืม
อะไรประมาณอย่างนั้นแหละครับ
อ๋อแต่เนี่ยที่เราเห็นที่เราเดินดูแบบทั่วทั่วทั้งสวนของพี่เนี่ยปรากฏลูกนี่มันแทบจะใกล้เคียงกันหมดเลยนะ
ครับลูกจะใกล้เคียงครับ
ลูกใกล้เคียงกันหมดเลย
เพราะลูกจะไล่เท่าๆกันหมด
ลูกจะเท่าๆกันหมด
ครับ
อันนี้ที่พี่ถือว่าเป็นเห็นพี่บอกว่ามันถือว่าเป็นขนาดใหญ่แล้วใช่ไหม
ครับ
ที่ใหญ่แล้วใช่ไหม
ครับ
คือหมายถึงว่าเวลาเอาไปส่งเนี่ยเป็นส่งแบบขนาดใหญ่แล้ว
ครับ
อ๋อประมาณโดยสายตาเห็นพี่บอกว่าประมาณโดยสายตาห้าร้อยต้นของพี่พี่คาดว่าน่าจะได้ประมาณสักกี่ตันนะ
ประมาณสิบห้าตันครับ
ประมาณสิบห้าตัน
ต่ำต่ำขั้นต่ำ
อย่างต่ำๆพี่บอกอย่างต่ำๆสิบห้าตัน
ครับครับสิบห้าตัน
เอ่อสิบห้าตันเอ่อพี่ไปส่งเขาโลประมาณกี่บาทตอนนี้ส้ม
แล้วตอนนี้ส่งโลละสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
แล้ว <coughs> ครับ
ถ้าไซส์อันนี้คือหมายถึงว่าไซส์ปานกลางเหรอหรือ
ไซส์ไซส์ไซส์ใหญ่เลยครับ
ไซส์ใหญ่สี่สิบ
ครับครับแล้วสายกลาง
มันมีใหญ่อีกไหม
ใหญ่ใหญ่ไม่มีแล้วครับใหญ่ใหญ่ก็เขาตีเบอร์เดียวกันหมด
ใหญ่ไม่มีแล้วก็คือ อ๋อเขาตีเบอร์เดียวกันหมดคือประมาณสี่สิบบาทแล้ว
อ่า สี่สิบบาท
อ้าว คูณเอาเองหรือให้ผมคูณให้เออตันหนึ่งก็ประมาณสี่หมื่นอ่าสิบห้าตันก็ประมาณอ่าหกแสนแล้วพี่ศราวุธลงทุนไปไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็ ใช้ยาตัวนี้แล้วผมลดต้นทุนมากเลยคือประมาณหกหมื่น
อ่ะ ที่ใช้ทั้งปุ๋ยทางดินด้วยทั้งอะไรด้วยทั้งไอ้คู่หูมหัศจรรย์ด้วย
ครับครับ ครับครับ
รวมๆแล้วที่ใช้ไปประมาณประมาณห้าหกหมื่นแล้ว
ครับ ห้าหกหมื่นเพราะว่าผมซื้อใช้ยาตัวนี้ยังไม่ถึงสองหมื่นประมาณสองหมื่นเนี่ย
ก็จะขาย ประมาณสองหมื่นเฉพาะคู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
พวกหูเนี่ยครับ
ตลอดเกือบเกือบหนึ่งปีได้ห้าร้อยต้น
ครับครับถึงถึงเก็บเลยห้าร้อยต้น
หมดไปประมาณเกือบเกือบสองหมื่น
สองหมื่น
แล้วก็ปุ๋ยทางดิน
ปัวแทนดินประมาณสี่หมื่น
อีกนะ หมดเยอะทางดินประมาณสี่หมื่นอ่าเอ่อ
ครับ
แต่ผลผลิตที่ได้กะโดยสายตาแล้วสิบสิบห้าตันประมาณห้าหกแสนเอง
ครับ
อ่าได้กำไรประมาณเอ่อสิบเท่าตัว
เพราะว่า ปีที่แล้วผมใส่ปุ๋ย ประมาณห้าลูกนะ
หมายถึงครั้งหนึ่ง
ห้า ครั้งหนึ่ง
อ๋อทั้งสวนเนี่ยพี่ใส่ครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณห้าลูกปีที่แล้ว
ทั้งสวนเนี่ย ครับปีที่แล้วแต่ปีนี้ผมใส่สามลูก
อ่า เหลือเหลือทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เหลือสามลูก
ครั้งละสามลูก
ครั้งละสามลูก
ครับ
พี่ใส่อ่ากี่กี่เอ่อกี่เดือนครั้งยังไง
ประมาณสองเดือนครั้ง
ประมาณสองเดือนครั้ง ลด ปุ๋ยทางดิน จากห้าลูก ทั้งหมดนะห้าร้อยต้นนะ
ครับ
เหลือสามลูกต่อครั้งแล้วก็ใส่สองเดือนครั้งนี่ดูลูกดูลูกดูส้มแล้วที่เหลือก็คู่หูมหัศจรรย์
ครับ
แล้วไอ้ฮอร์โมนฮอร์โมนอย่างอื่นตัวเร่งตัวนู้นนั้นนี้นะ
แต่ปี
มีไหมมีมีมีใช้ไหมปีนี้
แต่ปีนี้ผมได้ได้คู่หูนี่มาผมตัดตัดหมดแล้วครับ
ตัดทุกอย่างเลยนะหมายถึงหมายถึงหมายถึงปีที่แล้วเนี่ยพี่ใช้
ตัวอย่าง ใช้
หลายอย่างเลย
หลายอย่าง
ฮอร์โมนนั่นฮอร์โมนนี่เร่งนู้นเร่งนี้เลย
ครับ ครับใช้หลายอย่าง
ใช้หลายอย่างแต่ปีนี้ไม่ใช้อะไรเลย
ครับ ไม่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 ใช้แล้วฮอร์โมนไม่ใช้เลย
ฮอร์โมนอย่างนู้นอย่างนี้ยาเยอะหรืออะไรไปกันมันแรงอะไรไม่ใช้
ไม่ใช้แล้วครับคือมันใช้ก็ใช้น้อยๆเรื่องกำไรครับ
ใช้น้อยๆ อ่าก็มาเน้นที่คู่หูมหัศจรรย์
คู่หูครับ
กับปุ๋ยทางดิน
ครับปุ๋ยทางดีสองอย่าง
เท่านั้น เพราะมันไม่ได้มีปัญหาเลยต้นมันสมบูรณ์หมดใช่ไหม
ครับครับต้นสมบูรณ์ครับ
นี่ใบเนี่ยดูนะครับใบนี่แบบ หนามันเลื่อมอย่างชัดเจนเลยเห็นได้เห็นได้ชัดเลยครับสัมผัสทุกต้นเลย
ครับ ครับ
นะแล้วลูกนี่ผิว พระเจ้าประคุณเขาเรียกว่า ผิวสวยมากยิ่งเขาเรียกอะไรยิ่งกว่าผิวแว็กใช่ไหม
ครับ ครับอันนี้ไม่ต้องแวบเลยครับ
อันนี้ไม่ต้องแวบเลย
ไม่แวบเลยครับ
ไม่ต้องแวบเลยครับผิวนี่มันเริ่มแบบสวยมาก
ครับ
ชัดเจนเห็นชัดเจนมาก
ครับ
นี่คือนี่คือผลผลิตจริงๆที่พี่สราวุธได้ แล้วก็ มั่นใจในการใช้ใช้มาตลอดเกือบเกือบหนึ่งปี
ครับ ครับ
พี่คิดว่า มันแพงไหมเนี่ยไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
ผมคิดว่าไม่แพงเลยครับไม่แพงเลย
ไม่แพงเลย
ครับไม่แพงเลยครับ
นะ นะแต่วันนี้นะพี่พี่สราวุธใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้มาตลอดประมาณ แปดเก้า เดือนนะด้วยความมั่นใจเพราะลองใช้กับบางส่วนแล้วเปรียบเทียบกันเองเลยนะแล้วก็หลังจากนั้นก็มั่นใจใช้มาตลอดเลยครับ แปดเก้า เดือนซึ่งปรากฏว่าตอนนี้ส้มอายุประมาณแค่สองปีเจ็ดเดือนเจ็ดเดือน แต่ออกผลผลิตได้อย่างโอ้โห คือมันมันดกจริงๆดกดกแบบเห็นได้ชัด ดกจนพี่ศราวุธต้องเด็ดทิ้งบ้าง
ครับเด็ดทิ้งครับ
อืมพี่มั่นใจไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้มากน้อยขนาดไหน
โอ้ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คนที่มาแนะนำพี่เนี่ยเวลาเขาให้พี่ลองใช้เขาเขาการันตีพี่แบบไหน
การันตีแบบว่าคือ ใช้แล้วไม่ได้ผลยินดีที่จะคืนเงินให้
อ่ะนี่นี่เลยอย่างนี้เลยนะ <laughs> เขาการันตีการันตีเลยว่าถ้าใช้แล้วไม่ได้ผลยินดีคืนเงินให้จ่ายมาเท่าไหร่คืนเท่านั้น
ครับผม
อ่าพี่ก็เลย ลองใช้เลยนะ
ใช้เลย
อยากให้พี่ฝากบอก
ครับ
พวกอ่าพวกเราคนที่รู้ภาษาพี่ภาษาพื้นเมืองเนี่ยเป็นภาษาทางพี่ได้เลยว่าพี่ให้ทดลองคู่นี้
ครับ
ได้เลยแล้วก็มั่นใจได้เลยแล้วการันตีผลบริษัทการันตีว่า ใช้ ไม่ดีจริงไม่ได้ผลจริงยินดีคืนเงินเชิญครับพี่
ครับ ครับ อ่า小伙伴我我是么啥，天天吃的嘛，我是什么瑜伽我的บริษัทที่มาแต่ละวิธีแท้我和去嘛去，แต่ก็ยังว่าอยู่นี่ไป 我ที่เบื่อ是นี่ไป啊去哈哈ไป我我我是是我们给么给带货ไป哎我那次的嘛月嘛的行啊，红木干些鱼腐啦嘛没呀。还那边哈没哈个提来没得，他妈没呀提来打一时候提五提打时候五，啊么毛有和阿米五有桥的嘛呀，提老提下不是好哎，他妈那时嘛呀我有福了嘛，他妈没呀个小伙来给我给我忙啊啊，他妈呀小伙来提，我去看你提个话我忙啊，他妈呀我有过了，他我是是米嘛我米我他妈呀，是是他妈和我我。这边我得到我，这边呀，那次的嘛有福了，他不嘛，我是是和一票和哈一片和哈，他这边呀一拿和的个嘛做，那次的嘛有家边啊，小花嘛毛有和阿米有桥啊，阿毛有阿妈阿妈阿妈别在了，阿妈木嘞呀，那次的装嘛没无有桥，啊去看我，他这边呀那屋和那边嘛哈边边呀说，那来铺把里啦哪啷啊？是富巴里啊，说那边嘛哈边呀，那是土还是土过个他，啊的说富巴里啦咯，我伢有了有边呀哈哈我哎，还没提块头提到我你去去提提这里的我那是的嘛特别啊，个小花毛有嘛嘛去愿意吃啊可可不么。
โอ้นะครับแน่นะซึ่งนะ นี่คือนี่คือเสียงเสียงตอบรับจริงๆจากเกษตรกรที่กล้าที่จะตัดสินใจใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับเวอร์แพนสูตรเดี๋ยวเนี่ยพกใส่กระเป๋าเสื้อเลยไม่ต้องแบกไม่ต้องขน
นี่แหละครับ
นะเวิลด์แพลนท์สูตรไอออนกับเวิลด์แพลนท์ไคโตซานช่วยให้ต้นไม้เนี่ย คือหลังจากเก็บเกี่ยวเนี่ยก็ไม่มีการโทรม
ครับ
พร้อมที่จะออกลูกพร้อมที่จะดำเอ่อดำเนินชีวิตต่อเข้าไปได้เต็มที่อยู่แล้ว ใครที่ยังไม่เคยใช้ ขอให้กล้าลองใช้ขอให้ลองใช้เลยนะยังไม่ต้องเชื่อผม
จะรีบครับ ครับ
ไม่ต้องเชื่อพี่ศราวุธก็ได้ครับ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับ
ครับ
ให้ต้นไม้เป็นคนบอกเอง ให้ต้นไม้ของท่านเป็นคนบอกเองว่าไอ้คู่นี้ดีจริงหรือเปล่า จะไม่กล้าลองก็ให้มันรู้ไปสำหรับวันนี้นะครับ ผมและพี่ศราวุธต้องขอกราบลาไปก่อน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเจอกันสวนไหนที่ไหนอย่างไรต่อไป ติดตามกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ